จะทำเอาน้ำมันไปให้อาจารย์ ได้น้ำมันหน่อยก็เอาไปให้อาจารย์ อาจารย์ยังไม่ทำ มีชาลีอีกคนหนึ่ง เป็นไข้ และไปกินส้มผักเสี้ยน ผิดส้มผักเสี้ยนตายทันที เขาก็เลยเอานายชาลีนี่ไปฝัง ชาวบ้านตามภาษาชาวอีสานก็มางานเฮือนดี คือมางานศพนั่นแหละเรียกว่างานเฮือนดี ในดึกของคืนวันนั้นนายชาลีมุดขึ้นมาจากในกระโหลง มาบ้าน ชาวบ้านแตกตื่นตกใจวิ่งหนีกันบังโกลาหลหาว่าผีมาหลอกกลางคืน ชาลีบอกว่าฉันยังไม่ตายคอยว่าฉันได้ตายได้อีกเลย พวกนั้นก็ตกใจเมื่อตั้งใจได้ก็มารุมมาตุ้มถาม ฝังดีขนาดนี้เฮ็ดยังไงจึงขึ้นมาได้วะท่านเว้ยวะท่าน มีผู้เอาขึ้นมีผู้ซอย และแกก็เล่าต่อไปว่าเมื่อเราตายไปมีคนเอาเราไป เอาไปถึงแล้วก็เลยไปพบอีกคนหนึ่งคือนายนิรยาบาลนำไป ไปแจ้งต่อพญายม พญายมบอกว่าไม่ใช่ชาลีนี่ นี่คือความสำคัญของชื่อนะ ต้อง ซาลีขาแห้งผลแม่ว่าท่าน มันซาลีนี่เอาไปส่งไว้ไว้ว่าท่าน เอาไปคืนเขาฝังหมดแล้ว พวกนี้ก็จำใจรีบมาแล้วก็มาช่วย ตะกุยเอาดินออกเอานายชาลีนี้ออกมาแล้วแกก็กลับบ้านแต่นายชาลีค่าแรงก็อยู่ตรงนั้น ตกใจ ห่วยเฮานี่เลี้ยวขาแห้งไปสัก ในที่สุดชาลีนี่ก็เป็นไข้ทันทีต่อมาอีก3 วันแกก็ตาย นี่ยังดีนะ3 วันจึงตายบางคนนอนหลับๆตายไปเลยยังไม่ตื่นเรียกว่าไหลตาย กรณีไหลตายนั้นก็มีลักษณะคล้ายๆกัน คือไปเอาอีกคนหนึ่ง เอาจากเมืองร้อยเอ็ดไป แต่ทางโน้นไปถึงบอกไม่ใช่คนนี้เอาคืนไปนู่นคนนู้นอยู่จังหวัดหนองคายหรืออยู่เวียงจันทน์ ทีนี้เขาก็รีบละ รีบมาทีนี้ไม่ต้องเป็นไข้คนนั้นกำลังนอนหลับๆกำรูดไปเลย คนคือกันแต่ว่าอยู่คนละประเทศชื่อมันเกือบพ้องกันเขาก็เลยเอาไปเลยอย่างนี้เรียกว่าไหลตาย อันว่าพญามัจจุราชนี่บ่เห็นแก่เงินคำแม่นสิมีเงินคือไทยเอาบ่มีได้ เพราะนั้นวันนี้ได้เอ่ยชื่อเสียงเรียงนามของคุณพ่อคุณแม่ทั้งพ่อตาทั้งแม่ยายดวงจิตดวงใจหลายๆร้อยเป็นพันๆดวงนี้ จะรวมกันเป็นภารวะปัจจัยเป็นพลังเป็นอำนาจเป็นตบะเป็นเดชะและลึกนึกถึงส่งไปเป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลอาตมาคิดว่าการกระทำเช่นนี้นอกจากสกัดกั้นความชั่วในสังคมไม่ให้เกิดขึ้น เพื่ออำนวยต่อคุณงามความดีให้เจริญงอกงามในจิตใจผู้ที่ได้รู้ได้เห็นได้สัมผัสอยู่ในขณะนี้แล้วก็เกื้อกูลต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมพัฒนาจิตใจนี้ส่วนที่เห็น ส่วนที่ตาเราไม่เห็นเวลาคงหมดคงจะต้องเอาไว้เล่ากันใหม่วันหลังวันนี้ก็คงจะต้องขอยุติลงเพราะว่ามันสายแล้ว รัตนตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยรัตนตยาเตสสา ด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยกตปุญญานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้ที่ลูกหลานพ่อใหญ่วัดสันธุลีจันทร์ตลอดทั้งพี่น้องชาวเมืองร้อยเอ็ดและพี่น้องทุกๆคนที่ได้มาทำบุญสุนทรทานนี้ ขอจงเป็นภารวะปัจจัยเอื้ออำนวยอานิสงส์คุณพ่อซิมคุณแม่ปับตลอดทั้งคุณแม่ อ่อนจันทร์คุณพ่อชัย พัฒนาการตรงและคุณแม่ปับคุณพ่อซิมธุลีจันทร์ที่ร่วงลับไปนั้น ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลถ้าหากยังไม่รู้วิญญาณนั้นอยู่ณปรภพใดๆขอเทพเจ้าเหล่าเทวาผู้มีทิพอำนาจนำข่าวสารอันเป็นสิริมงคลนี้บอกกล่าวชี้แจงแถลงไขให้รับรู้รับทราบได้อนุโมทนา ถ้ามีทุกข์อยู่จงพ้นเสียจากทุกข์ถ้ามีสุขอยู่แล้วจงมีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสุดท้ายนั้นขออานุภาพแห่งบุญนี้ จงย้อนคืนมาคุ้มครองท่านทั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่โดยทั่วกันให้พากันหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพความปรารถนาอันดีงามของท่าน จงสำเร็จดังปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ เอาน้ำมากรวดน้ำภาคภาษาบาลีคณะสาธยายตรวจลงในฟางในดินนั้นก็ได้ ไม่ต้องหาอะไรหรอกตรวจลงไปในดินเลย ขอไมโครโฟนให้พระอัน